สวัสดีครับ ตรงวรพลรัตนพันธ์นะครับ ตอนนี้เป็น General Manager อยู่ที่ Degree Plus ในเครือ Learn ของเรานี่เองครับ Learn คือกลุ่มคนนะที่ passionate กับการแก้ปัญหาในการศึกษามากๆนะครับ อยากช่วยแก้ปัญหา อยากเห็นการศึกษาที่ดีขึ้น อยากเห็นประเทศที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องการศึกษาครับ เรียนด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มานะครับที่ National University of Singapore นะครับจบมาเนี่ยมองแต่ด้าน tech อย่างเดียวเลย เพราะว่าไปที่นู่นเราเห็นเยอะเนาะว่าสตาร์ทอัพโตยังไงได้บ้างนะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ประเทศเรามีอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ตอนที่มาจอย Skooldio อ่ะรู้สึกอินมาก ๆ ที่จะช่วยสร้าง Ecosystem ของ Tech Talent ในประเทศไทย Know How ที่เราทำที่ Skooldio ครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับมหาวิทยาลัยได้ พัฒนาวิชาที่ตอบ demand ของตลาดเป็นที่มาที่ Skooldio เนี่ยร่วมทุนกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดเป็น Degree Plus ขึ้นมานะครับเป็น Marketplace ที่รวมคอร์สของมหาวิทยาลัยที่ตอบ demand ของตลาดด้วยครับ การศึกษาเนี่ยเป็นปัญหาที่สเกลใหญ่มากๆนะครับ การที่จะแก้โจทย์ยากๆคนเดียวเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยตอนที่มาเจอที่ Learn ที่ Skooldio เนี่ยก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนนะครับที่ passionate กับโจทย์เดียวกัน แล้วก็พร้อมแก้ปัญหาเดียวกัน อยู่กับคนเก่งๆเยอะๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังที่จะแก้ปัญหามากขึ้นนะครับ เวลาที่เราจัดหลักสูตรครับเราช่วยให้คนที่ไม่ได้มีbackground ด้าน tech อะเปลี่ยนสายอาชีพมาด้าน tech ด้านดิจิทัลได้เนี่ยคือจะประทับใจมาก มีครั้งหนึ่งที่ผู้เรียนนะครับเป็น food delivery มาก่อนนะครับแต่ว่าพอมาเข้า boot camp สาม เดือนของเรานะครับพอเขาเรียนจบ สาม เดือนเนี่ยเขาก็ได้งานไปเป็น software engineer จริงๆนะครับก็จะทำให้อาชีพเขามั่นคงขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็มีโอกาสเติบโตในสายอาชีพมากๆนะครับอันนี้ทีมงานรู้สึกมีพลังมากขึ้นเยอะมากครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ทำให้ฐานะดีหรือเก่งมากขึ้น แต่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ